ไม่เราเจอสัตว์ห้าอยากแล้วหนุ่ยเออ เพราะว่าไม่รู้มันอยู่ไหนอะฮะไม่พบแล้วหนุ่ย เออมันคืออะไรอะ อ้าวคุณสวัสดีครับก่อน โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะพี่หง
วันนี้เรามาเที่ยวที่สุคาต้าฟาร์มอีกแล้วครับนี่แหล่ปลาครับ นี่ ข้ามเห็นไหม ข้ามเห็นไหม
สวัสดีนะพี่หง พี่หง
ตัวอะไรอ่ะ แมวนอก
พี่ดูข้างๆหนู
เออนอกนี่ไงนอก ข้ามได้ยินไหม ข้ามเห็นไหม ข้ามเห็นนอกป่ะ ฮะ อยู่ในกระเป๋า
มันพูดตามคุณเมื่อกี้มันพูดว่า แก้วแก้ว นั่นเกมไอ้ตัวใหญ่ได้ยินแล้ว
เดี๋ยวก็แล้วนะครับน้องเข้มจะเก็ตน้องข้ามตกน้ำนะครับ ข้ามไว้ใจพี่เข้มใช่ไหมหนุ่ย ไม่ตกน้ำนะ พี่เข้มเป็นเข้มตกน้ำเนี่ยเลยเอียงไปเอียงมาเนี่ย ฮะ เธอ ไปไหนก่อนไปไหนก่อน ไปเดี๋ยวพอเค้นเองมา
เอ้ย
น้องหน้าตาเหลือไม่ไว้ใจหนุ่ยละเข้ม
ตุ๊กตา ไปอยากไปตุ๊กตาไหม
อะไร ข้ามเห็นนอกก็นอก นู่นแหละนอกเสียงดังเลย เอออย่าเสียงดังเลย บินออกมากัดตะเข็บนะเดินดีๆนะ ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งเลยเก็บวิ่งแล้วเก็บวิ่งแล้วมาแล้ววิ่งเก็บมาแล้ว นี่ข้ามนอกนอกนอก เอา เอานวันมันไม่กลัวหรอ นู่นแหละตัวอะไรหนูวัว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  ข้ามวัว ข้ามวัว ข้ามวัวหนูข้างหน้า ข้ามวัว ยินยัง ไอ้นัว ไอ้หนูพ่อแม่อยู่ไหนเนี่ยมานั่งอยู่คนเดียวเนี่ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ไปคุณก็ไปแล้ว น้องอีมูน้องอีมู พี่คุณกับพี่เคก็ไปนู่นแล้วครับ
เออ มาเป็น ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย เออ
กวางหายไปไหน
วางตายเออย้ายไป
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ลูก
ขนาดเต่ายังรู้เลยอ่ะ
ข้ามเอาไงอะ
โอ้ย
โอ้ยอะไรเหรอโอ้ยก็ตกใจดิคุณโอ้ยอยู่นั่นน่ะ
ไปยืนได้เห็นไปยืนเลย
แค่อะไรเล่นน้ำเล่นน้ำยังไม่พอเหรอวะอีเล่นนี่ก็
หมดแล้ว เฮ้ยรังนก รังนก หูรังนกเต็มเลย แม่ก็ ไม่ให้อาหารเต่าดีกว่า
ไปเริ่มข้ามมาเนี่ยแล้วถุงข้ามมาเนี่ยแล้ว ฮะ
ยาว
แม่ให้อาหารเต่า
มันกินนะลูกแครอทให้มันอ่ะ
ไม่มีเต่าอ้าวเต่าอยู่ไหน
ยังไงเอาไปให้ใกล้ๆดิ ข้ามไปแล้วก็ไปให้ข้างในก็ได้
ไม่เอา ไม่เอา หนูไม่อยากให้อาหาร
มันต้องไปให้ข้างในไง
เราเข้าไปได้เลยเหรอ
แม่อยู่นั่นแหละที่จะ เฮ้ยอย่าโยนอย่างนี้สิ เฮ้ยโยนทำไม
มันจะไปไกลเลย
เต่ามาเร็วเต่ามาเร็วเต่ามา เต่ามาเร็วเต่ามาเร็วเต่า เต่า เต่ามากินเร็วเต่า เต่า เต่า เต่าจ๋า เต่า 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 มันกินเต่า
ก็มันกินเลยนี่เข้ม
แล้วจะไปโยนที่มันทำไมวะ เต่าจ้าเต่าเอ้ยเต่าเต่า เต่าเต่า
ไปให้อาหารแกะดีกว่าไป
อาหารแกะ
มาให้มันเหรอโยนให้มันเหรอ ไปให้อาหารแกะไงไปให้ ไปให้อาหารแกะเร็วมา
ห้ามมันนุยเลยเต๋าอ่ะ นุยกินนะมันกินไม่ได้นะเต๋าอ่ะ ไปไปไปแต่พอขึ้นไปข้างบนก่อน
อย่าตกน้ำนะ อย่าทำนะ สวัสดีนะเจ้าปลา อ้าวทำไมมีน้ำตัวเดียวอ่ะ
ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยไอจูออนนะ เฮ้ยนี่มันจูออนนี่หว่าไปวะ นี่ที่มีกระต่ายด้วย นี่ มีตะนานไปเล่นด้วย
อย่าเดินอย่าเดินไปเลย
เปียก
รองเท้าเดินไปเลยเดินขึ้นไปเลย
ใส่เกลือแก
อย่าเดิน
มันเปียกกันไหมมันน่ะ
ใส่รองเท้าไม่ต้องถอดแล้วก็เดินขึ้นไปเลย
เอาลองข้ามไปเนี่ย เดี๋ยวพอไปเดี๋ยวพอไปอ่ะ โอ้โห มันเปียกกันหน่อย ต้นมันตกไง อะไร เข้มจะลงแบบหัวทิ่มหรือจะลงแบบธรรมดา เอาลงมาตาลงมาลงมา คิดนักเลย เออ เอา ไปเร็ว เอา มาหน่อยมา
โอ้ย
แกเข้มได้เล่นนิดเดียวเองแกได้ยินไหม เข้มบอกเข้มได้เล่นนิดเดียวเองเออ หน้าเป็นตูอีกแล้ว เล่นอะไรหนุ่ยเล่นอะไร ข้ามตัวอะไรหนูข้าม ตัวอะไรอ่ะ เข้มอย่าดึงเข้มอย่าดึงจะนองง่ายหนุ่ยไม่เอาไม่เอาไม่หลากกันนะ นองง่ายทองเลยนะ ไอ้สีลากไม่ค่อยแข็งแรง
ไปนะหนู
ไปไหน ไปคนเดียวนะ ไปชวนอูดไป ชวนอูดไปด้วยอูดไปกับเคฟไป
ไป
ไปที่หรือกับไปที่บอยอยู่กับพี่คุณกับน้องข้าม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเลย <laughs> ไปดิ ไปเลยเดินไปเลย ไม่เห็นกลัวเลยนะครับนะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วตอนนี้คุณเข้มจิตตกแล้วครับกลัว พอไม่เอาคุณเสียงดังหน่อยอายเขา มันหยอก ดูเอาน้องกันนี่เขา ข้าไม่เห็นกลัวเลยครับดูดิ เนี่ย ไปเลยเดี๋ยวเดินไปเลยเดี๋ยวเดินไปเลยข้าไม่กลัวเลยเนอะ ข้ามกลัวปะ เห็นไหม ไปเลยไปเลยไปเลย ไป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 หนูอย่าวิ่งดิเข็ม เอาครับหลังจากจิตตกเรียบร้อยแล้วครับ หลุดออกมาแล้ว เป็นคนละคนแล้วครับดูพี่คุณครับจากแรงเดียวร้องไห้ครับ สู้น้องข้ามไม่ได้เลยเดี๋ยวน้องข้ามยังไม่ลองแง่เลยพอน้องข้ามไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ นี่ทีนี้มีลานของเล่น ไว้เก่ากาวซุนด้วยนี่ยกพอกับยกแม่เลย นี่ มีปลาเปล่าด้วย คลิปก่อนๆเราก็เคยมาถ่ายอยู่ครับ นี่พอปลาโป่งได้ครับนี่ ได้ลูกตุ๊กตาครับ นี่ข้อหนองข้ามที่จะพูเลยพี่เข้มก็เหลือให้ใช่ไหม ชอบปะ ชอบปะ ชอบเหรอ เป็นคนพี่เข้มซื้อของเล่นนู่น เห็นไหมข้ามมีตุ๊กตานะ อย่ายุ่งกับข้ามนะข้ามมีตุ๊กตาแล้วนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปแกะ
ให้น้องของน้อง
ทำให้แกะ
ไม่ต้องแกะมันไม่ใช่แกะมันเป็นตุ๊กตาแกะมันอยู่ในรั้วอะไรเดียว อันนี้มันตุ๊กตาแกะมันอยู่ในรั้ว มาส่วนสัตว์อะไรยังมาแกะอีก
ทำหินน่ะแม่ทำหิน
ไปไปจ่ายตังค์
ดูยังได้แค่สองอย่างนี้ คุณก็มาดิ
ปลาเต็มเลยครับดูดิ
ได้แค่อาหารปลาไปวิ่งตามขนาดนี้เลย แล้วฟังหิวเนี่ย กำลังตามวิ่งตามเลยเนี่ย
ข้าม หนุ่ยสละตัวเองลงไปอยู่ในน้ำไป ไปเลยไปโดดไปกับอยู่กับปลาไป
ไปดิเร็วๆพี่คุณ
แม่ได้ของเล่นละแอคเลยนะฮะดูดิ ข้ามได้ของเล่นละแอคเลยนะแหม
ดามา
ดูดิ แอคไม่สนใจเลยอ่ะ
เร็ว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 
คุณแหละน้องนี่มีของเล่นในมือแอคเลยอ่ะโอ้โหหนังแอคเลยดูดิ
เดี๋ยวเอาหนูมาเดี๋ยวมันนางไปนะ นี่
มีตกน้ำ ดังนั้นใส่แต่งตัวเรียบร้อยจังอะคุณใส่เสื้อไว้ในด้วยอะด้วย แนวจากนั้นเราอะแต่งตัว
ไม่รู้แกแม่ก็เป็นลูกของมันอ่ะ
ฮะ ใส่รองเท้าแตะได้ไหมนะ
มาเร็ว ไม่แม่แค่แล้วก็รู้ของมันอ่ะ
อะไรอีกอะ ขอบคุณยังอะพอปลาให้เนี่ย พอนึกว่าไม่ได้แล้วนั่นแหละ
มันคืออะไรอ่ะ
หลอด อันนี้ไง อะ คลองห้าหยากอะนุย
คุณตา
เนี่ยเราเจอ ไม่เราเจอซัดห้าหยากแล้วนุย เพราะว่าไม่รู้มันอยู่ไหนอะฮะไม่พอเปลวนุย มันคืออะไรอะ
นั่นไง ไม่ไปกลับบ้าน
เข้ม เราเจอซัดห้าหยาเข้มสนใจมุกพอหน่อย
อะไร
สนใจมุกพอหน่อย อะไร อ้าวถ้างั้นคลิปมาเที่ยวสุกตารอบที่เท่าไรก็ไม่รู้จบแค่นี้นะคุณสวัสดีครับ โอเคสวัสดีค่ะ แหมได้ละแอคแต่ละคนพอได้ข้อละแอคครับสวัสดีครับ เอาเรามองแม่ไทยเราก็วัดดีดิ โอ้ อ้าว
เนี่ยแค่พูดอยู่เนี่ยว่า
ขอบคุณมากครับ